สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาโน้มต้นมะเขือนะครับ 1 กระถาง 1 ถุงสามารถปลูก 2 ต้นได้ต้องสูตรนี้นะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราใช้เชือกฟางประมาณ 80 เซนติเมตรหรือ 1 เมตรก็ได้นะครับ ใครมีกระถางใหญ่ถ้ากระถางเล็กก็ประมาณ 60 เซนติเมตรนะครับ หรือภาชนะปลูกแบบเรานี่ก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ เราใช้แกลลอนนะครับ ปาดนะครับ ปาดออกสามารถปลูก พืชได้หลายอย่างนะครับ พริกมะเขือปลูกได้นะครับ แบบนี้ครับ มัดเบาๆนะครับ ที่ต้นนะครับ พ่วงนะครับ 2 ต้นได้นะครับ แล้วก็มัดข้างนี้แล้วก็โยงไปข้างนั้น สอดข้างล่างนะครับ เห็นไหมครับ ใบแก่เราก็เก็บเล็มออกนะครับ เพื่อจะให้ยอดใหม่เขาแตกขึ้นมา เห็นไหมครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นมะเขือนะครับ เป็นมะเขือเปราะท่านผู้ชม สูตรนี้เราทำสำเร็จแล้วท่านผู้ชมทำตามได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ สอดลงข้างล่างแบบนี้นะครับ แล้วก็มัดนะครับเบาๆนะครับ ต้นลำต้นก็จะ โน้มลงมานะครับ แล้วก็มีช่องว่าง ตรงกลางต้องมีช่องว่างนะครับ สามารถแตกยอดขึ้นมาได้อีกนะครับ ใครมี2ต้นแบบนี้นะครับ ไม่ต้องถอนทิ้งก็ได้นะครับ ถ้าเป็นกระถางใหญ่นะครับ ถ้ากระถางเล็กนะครับ ก็แนะนำให้ 1 ต้นก็พอนะครับ เพราะอาหารของพืชต้องการดินที่เยอะพอสมควรนะครับ ถ้าใครมีกระถางใหญ่ต้องทำสูตรนี้ก็ได้2ต้นแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ทำสำเร็จก็สวยงามเลยนะครับ เราทำสูตรนี้สำเร็จมาแล้วนะครับ สูตรที่เรานำเสนอไปก่อนนะครับ ใช้ไม้ปักนะครับ สูตรนี้ไม่ต้องใช้ไม้ปักนะครับ เรา ใช้เชือกฟางนะครับ ดึงนะครับ ดึงลำต้นนะครับ โน้มลงไป เราก็จะได้2ต้นแบบนี้ท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับนำท่านผู้ชมมาชมนะครับ การโน้มต้นมะเขือนะครับ เห็นไหมครับ เราเก็บออกให้หมดนะครับ การบำรุงรักษานะครับ ต้องใช้ นะครับ แบบอินทรีย์ทั้งหมดนะครับ ถึงจะปลอดสารพิษนะครับ ท่านผู้ชมครับ วันนี้ เรานำเสนอการโน้มต้นมะเขือนะครับ ต้นพริกก็ได้ท่านผู้ชมครับ เห็นไหมครับ เราก็เก็บเล็มออกให้สวยงามเลยนะครับ เห็นไหมครับ วันนี้ลาท่านผู้ชมนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจจะได้ทำคลิปต่อๆไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมสาระน่ารู้ ดีๆนะครับ ครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ